สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่าโอ้โหไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับใครมีดีก็โชว์กันใครมีฝั่งใครมีเรื่องไม่ดีนี่ก็เอามาแชร์อะไรต่างๆนานานะครับผลมันสืบเนื่องมาจากเรื่องของกุนขแมร์แหละแล้วมันก็ปะทุไปทุกอย่างพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะตอนนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสบลัฟกันได้ก็บลัฟถ้ามีโอกาสเคลมเขาก็จะเคลมนะครับแต่แน่นอนมีเรื่องหนึ่งที่ทางคนไทยไม่พอใจมากๆก็คือเรื่องที่พวกชาวเขมรเนี่ยมารักษาตัวที่ประเทศไทยเพราะว่าเหมือนกับว่ามาเบียดเบียนระบบสาธารณสุขของเรานะเรามีงบประมาณขนาดนี้เพื่อแจกแจงเพื่อจัดการให้บริการคนไทยแต่ว่า คนไทยก็แต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่ามาแย่งงบมาใช้งบหรือว่าอะไรของเราทำให้ไอ้สิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้คนไทยนะด้วยจำนวนงบประมาณนี้ให้คนไทยในประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เขาคำนวณกันมาประมาณนี้แหละแต่ว่าคนเขมรก็มาแย่งก็มีข่าวนะครับประมาณว่าบางคนเนี่ยเหมือนอาจจะได้รักษาฟรีก็ได้หรืออาจจะไม่ฟรีแต่ว่าก็ถูกเพราะว่า เท่าที่ฟังเท่าที่ดูข้อมูลนะครับการรักษาที่เขมรเนี่ยแพงแล้วก็ยาไม่ดีขณะที่ฝั่งไทยเนี่ยก็คือยาถูกกว่า ยาดีกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยคราวนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าโรงพยาบาลแถวเขมรแถวชายแดนระหว่างไทยกับเขมรเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าถึงบางอ้อเลยทีเดียวว่าทำไมก็ถึงอยากมารักษาที่ไทยนี่คือโรงพยาบาลเมืองจอมกระสาน ที่ จังหวัดพระวิหารนะครับ ขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามจอมกระสานก็คือโรงพยาบาลน้ำยืนของไทยครับแหมดูดีกว่ากันเยอะเลยก็คือเป็นโรงอาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลระดับหัวเมืองเป็นโรงพยาบาลตามแนวชายแดนแต่ก็ดูดีครับ ส่วนนี้โรงพยาบาลอันลองเสงครับ ก็ผู้ใช้ Facebook เขาก็มาแชร์นะครับว่าเนี่ยโรงพยาบาลเขาเก่ามากเลยครับนึกว่าเหมือนเป็น บ้านร้างหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็เข้าใจนะครับว่าประเทศเขาก็ประมาณนี้แหละเขาถึงอยากมารักษาตัวที่ประเทศไทย เมื่อกี้อ่านอันลองเสงขออภัยนะครับ ที่ไปดูมานี่คืออันลองเวงอยู่ที่จังหวัดอุดรมีชัยครับ ส่วนนี้ก็เป็นโรงพยาบาลภูสิงห์ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ของเราก็ดูดีมีมาตรฐานจริงๆถ้าเราไปเทียบประเทศที่เจริญกว่านี้ของเราก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าตามแบบนี้ ระบบสาธารณสุขอะไรของเราก็ยังดีกว่าเพื่อนบ้านเพราะว่าถ้าหันไปดูทางกัมพูชานี่ยิ่งกว่าของเราอีก ส่วนนี้คือโรงพยาบาลเกาะกงครับเอาจริงว่าก็ถ้าเทียบกับ แถวที่อื่นของกัมพูชาหมายถึงตามแนวตะเข็บชายแดนอันนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ดูเงียบๆเหมือนไม่มีรถจอดไม่มีอะไรเลย ส่วนนี้ก็โรงพยาบาลตราดครับแน่นอนว่าถ้าเป็นระดับโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยก็จะใหญ่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่คนเขมรอยากจะมารักษาตัวที่ประเทศไทยเพราะว่าโรงพยาบาลแถวๆชายแดนเนี่ยโอ้โห มันเก่านะครับมันเก่าแล้วมันดูไม่มีอะไรเลยก็ไม่แปลกที่เขาจะบอกว่า ค่ารักษาแพงแล้วยาก็ไม่ดีขณะที่ของเรายาดีแถมค่ารักษาถูกด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ